คือถ้าเราดึง จะมีเสียงเตือนเห็นไหมครับ จะมีเสียงเตือนนะครับ ความรู้สึกที่พี่เอ๋นั่งอยู่ตรงแถวที่ 2 ตอนนี้ ไม่เหมือนกับตอนที่เรานั่งอยู่ในตัว performance ครับ มีความรู้สึกว่าคันนี้เนี่ย ตอน bumpy หรือกระแทกมัน เด้งกว่าเนี่ย Dynamic รุ่นเริ่มต้นที่เขาบอกว่าหนังที่เราเห็นเนี่ย เป็นหนังสังเคราะห์ และอีก 2 รุ่นเป็นหนังแท้ แต่เมื่อ
Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone, and that includes you. Who are you to tell me how to live life? In these times, it feels like nobody's right, yeah. So I'ma figure out what else we succeed, and then invest all of my time into that and proceed. I need whatever the hell could make me happy, and I don't think you have a clue what could that be. They tell me that I'm never you ready for a demon? I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to
เอาครับ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในเบาะแถวหลังแล้วนะครับ มาลองนั่งกันบ้าง อันนี้จะเป็นในตัว performance นะครับ ต้องบอกแบบนี้นะว่า space ด้านหลังมีความกว้าง แต่ที่ทุกคนเห็นตรงนี้เนี่ยพี่เอ๋เถิบเบาะในตัวแถวแรกนะครับ ที่ให้ออกมาเพื่อที่จะได้ถ่ายเก็บนะครับ ให้เห็นตอนพูดคุยกัน 2 คน คราวนี้พอมันมาแบบนี้เนี่ย เราจะมีความรู้สึกว่าจะติดนิดนึงนะ แต่ว่าก็อยู่ได้นะครับ เพราะว่าตำแหน่งจริงๆเนี่ยจะต้องถูกขยับขึ้นไปข้างหน้าอีกเยอะพอสมควร เพราะว่าในมุมทางด้าน ขวามือนะครับ ซ้ายมือเพื่อนๆเนี่ยจะมีความสเปซกว้างเดี๋ยวเพจให้ทุกคนดู คราวนี้อยากจะให้ทุกคนมาดูครับการนั่งนะครับ ที่เห็นตอนนี้นะพี่เอ๋ไม่ได้คาด belt นะครับ เพราะว่าอยากให้ทุกคนดู แล้วคันนี้เนี่ยจะเป็นแบบนี้ครับ คือถ้าเราดึง จะมีเสียงเตือน เห็นไหมครับ จะมีเสียงเตือนนะครับ รถคันนี้จะถูก fix ให้ต้องคาด belt โดยเฉพาะ โอเค เรียบร้อยนะครับ ก็คือต้องถูกบังคับคาดนะฮะ ต้องบอกว่าภายในเนี่ย เท่าที่เราเห็นเบื้องต้นก่อนเนี่ย ตอนเช้าที่เมื่อกี้ให้ทุกคนดูเนี่ย จะมีภายในที่เหมือนกัน ออกเป็นโทนสีดำเหมือนกัน แต่ในตัวรุ่นเริ่มต้นเขาบอกว่าอันนั้นเป็นหนังสังเคราะห์ แต่คันที่เราอยู่คันนี้เป็นตัวท็อปสุดตัว performance เป็นหนังแท้นะครับ ก็พยายามจะดูความรู้สึกผิวสัมผัสนะครับ เดี๋ยวเราต้องมานั่งจับเลยนะให้ทุกคนดูว่าผิวสัมผัสอันเนี้ยเป็น feel หนังแท้ แต่ว่าเราไม่รู้นะครับว่ามันจะมีส่วนผสมตรงไหนที่เป็นหนังสังเคราะห์หรือเปล่า ตรงด้านข้างไหมนะครับ มีไหม ตรงเนี้ยตรงแผงประตูเนี่ยจะสลับหนังนะครับ กับที่เป็นแบบวัสดุที่เป็นเหมือนคล้ายๆหนังกลับนะครับ เนี่ยหรือ Alcantara ก็จะมีให้ และตัวเบาะเองครับ ด้านหลังก็จะมีเรื่องที่เท้าแขน คราวนี้พี่เอ๋นั่งอยู่เนี่ย ต้องบอกแบบนี้ครับว่าเมื่อกี้นี้เรานั่งคู่หน้าเรามีความรู้สึกว่ามันนุ่มนวลใช่ไหมครับ นั่งอย่างสบาย พอเราย้ายมาอยู่ข้างหลังครับ เราจะจับความรู้สึกของความสะเทือนได้พอสมควรนะครับ เราจะเห็นความรู้สึกของ การ bumpy เมื่อกี้เราวิ่งถนนที่เป็นถนนปูนรู้สึกได้ แต่รอยต่อหรืออะไรต่างๆเนี่ย เรารู้แหละว่าเราผ่านรอยต่อของถนนปูนแต่ว่ามันไม่ได้ดังเข้ามารบกวนในการนั่งด้านหลังสักเท่าไหร่นะครับก็ถือว่าการนั่งด้านหลังของรถคันนี้เนี่ยยังทำได้โอเคแล้วก็ที่ทุกคนเห็นด้านบนเนี่ย กระจกเนี่ยพาดยาวมาอยู่เหนือศีรษะเลยนะครับเนี่ยและหลังศีรษะเนี่ยถึงจะเป็นคาน นะครับจะมีคาน1ตัวและลำโพงในคันนี้เนี่ยมีทั้งหมด12จุดอย่างที่บอกนะครับ จะมีอยู่ด้านหลังอีก2ตัวนะครับซ้ายขวาเนี่ยดูดิ เร่ง เหมือนแกล้งเลยอ่ะ ฮะ ทอมมี่นี่เมื่อกี้นี้กดกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
โอ้20%เองพี่เมื่อกี้
แค่แตะออกเฉยๆใช่ไหมเนี่ยความรู้สึกเห็นไหมครับคนนั่งหลังมันจะแบบเหมือนวืบอ่ะเนี่ยวืบแล้วนะแล้วถ้าเกิดสมมติว่ากดเต็มสักหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับ
ปื้อโอ้โห นี่ครับนี่คือ feeling ของการอยู่ในรถคันนี้เลยนี่เป็นไง2มอเตอร์350กิโลวัตต์คูณแรงม้าไปนะครับจะรู้ว่าแรงม้าคันนี้อยู่ที่เท่าไหร่โอ้โหต้องบอกว่าสุดจริงนะครับเนี่ยดูดิโอ้โหโอ้โห จะมี bumpy เล็กๆนะเพราะว่าถนนเนี้ยมันจะเป็นถนนที่มันจะมีลอนเนินนะครับนิดหนึ่งแต่ว่าพอได้อยู่นะครับนั่งข้างหลังยังพอนั่งได้แล้วก็ ตอนนี้เนี่ยเราน้องทอมมี่จะตัดโหมด ตัว One Pedal ออกให้เหลือเป็นแบบมาตรฐานนะก็คือเวลายกคันเร่งไปก็ smooth มันก็จะไม่หัวทิ่มไม่มี feeling ของหัวทิ่มเท่าไหร่ นะ นี่เดี๋ยวพี่เอ๋ปรับมุมกล้องเนี่ยให้ทุกคนเห็นด้านข้างต่อนะเดี๋ยวลองดู ขออนุญาตดึง belt นะครับแล้วมันก็จะเตือนขอเสียบก่อน แบบนี้นะให้ทุกคนดู มาดูครับมาดูด้านข้าง นี่ครับ ให้ทุกคนดูด้านข้างอีกมุมหนึ่งนะครับว่าการนั่งของรถรุ่นนี้ ก็สบายใช้ได้นะ ยึดติดแล้วโอเค นะครับแล้วเราจะมองเห็นไหมเบาะที่จูเนียร์นั่งหน้าถ่ายอยู่เนี่ยถูกกระเถิบมาด้านหลังครับแต่ว่าถ้าเทียบไปเบาะที่น้องทอมมี่เดี๋ยวต้องเอาออกให้ทุกคนเห็นกันไม่งั้นจะ งงเห็นไหมมันจะมี space กระเป๋ากล้องวางอยู่กับพื้นเนี่ยกองอยู่แล้วดู space เนี่ยอยู่กับตัวเสาบีเลยนะแต่พอมาดูของ จูเนียร์เบาะจะถูกยื่นออกมาข้างหลังนะครับเพื่อที่จะให้เพิ่มพื้นที่ space ในการถ่ายทำนะครับแต่ว่าเอานั่งจริงๆเนี่ย เห็นไหม เนี่ยฮะ อันนี้อาจจะนั่งลำบากแต่ถ้ามามุมนี้ ถ้านั่งตรงนั่งหลังของทอมมี่โอ้โหจะมี space ที่เหลืออีกเยอะเนี่ยกระเป๋าหมวกกันน็อกยังวางได้ทั้งใบ นะครับแล้วก็สัมภาระต่างๆที่ มีของกินมาให้เราด้วยนะครับกระเป๋าโดเรมอนพี่เอเนี่ยวางอยู่เนี่ยโอ้โหนี่ออกตัวโอ้โห เป็นไงโหดโหดสำหรับคันนี้อ่ะนี่ครับเดี๋ยวให้ดู เนี่ยการนั่ง แล้วก็การเอียงของเบาะต้องบอกแบบนี้เลยนะว่าพี่เอกมีความรู้สึกว่าการเอียงของเบาะเขาอะกำลังดีคือมันไม่ชันเนี่ยรองรับการดึงเลยครับ กดเท่าไหร่ก็หลังติดเบาะแบบนี้เลย เนี่ย เจ๋วนะครับถือว่า ผ่านอะสำหรับได้มาในชีวิตจริงนี่คือแค่นิดเดียว ผ่านในที่นี้คือผ่านแบบนี้นะเดี๋ยวเราต้องมีโอกาสไปลองหรือใครได้ไปซื้อรถคันนี้มาแล้วแล้วดูอีกแล้วมากลับมาดูเนี่ยลองคอมเมนต์กันอีกทีแล้วกันว่าใช้แล้วเป็นอย่างที่พูดคุยแบบนี้ไหมยังไงนะครับเนี่ย อันนี้เป็น bumpy เป็นถนนยางมะตอยนะครับที่มีอายุพอสมควรแล้วล่ะ มันมีเสียงมันมีบัม แต่ว่านั่งแล้วอะใช้ได้ไม่รู้สึกแบบกระแทกกระทันแล้วก็ไม่กระดอนนะฮะเนี่ยดู ชอบอะชอบมีความรู้สึกอย่างนี้และเดี๋ยวเรายังต้องไปนั่งหลังแบบนี้อีกตั้ง2รุ่นเนี่ย น่าจะเหนื่อยเหมือนกันไปลองดู ว่าเป็นยังไงกันครับ
Ready for a demon, I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to
เอาครับเรามาอยู่ในเบาะแถวที่2ของตัวกลางต้องบอกแบบนี้เป็นตัวพรีเมียมนะครับก็คือเป็นรถที่ขับเคลื่อนล้อหลังเหมือนกันครับเราจะเห็นเลยนะครับว่าด้านหลังอาจจะเหมือนภาพเมื่อกี้นี้เลยใช่ไหมครับเพราะว่าอุปกรณ์แค่ตำแหน่งหมวกกันน็อกของผม ย้ายที่แค่นั้นเองนะซึ่งเป็นของน้องจูเนียร์ก็ย้ายมาอยู่มุมนึงนะครับเราจะเห็นเลยนะครับว่าด้านหลังก็จะมีความกว้างพอสมควรแล้วก็ถ้าเกิดมองแบบนี้เอ๊ะมันแทบจะแยกไม่ออกก็จริงๆครับในตัวของพรีเมียมที่เป็นตัวกลางนะครับจะแตกต่างกันเพียงแค่ตัวมอเตอร์แรงม้าแต่ส่วนเรื่องของภายในอุปกรณ์ที่ให้มาระบบความปลอดภัยที่มีมาแม้กระทั่งล้อยังให้มาขนาดเดียวกับในตัว performance เลยนะครับอันนี้ไม่ติดเลยคราวนี้เราต้องมาลุ้นกันราคาอีกทีนึงและการนั่งข้างหลังอันนี้แหละสำคัญครับความรู้สึกที่พี่เอ๋นั่งอยู่ตรงแถวที่2ตอนนี้ ไม่เหมือนกับตอนที่เรานั่งอยู่ในตัว performance ครับมีความรู้สึกว่าคันนี้เนี่ยตอน bumpy หรือกระแทกมัน เด้งกว่าเนี่ย ในตัวของ performance มันสามารถที่จะแบบเวลาเจอลอนแล้วมันลูดไปได้เลยแล้วมีความรู้สึกว่าไม่เด้งอันนี้ติดเด้งมีให้รู้สึกได้เลยนะครับนี่คือข้างหลังแต่ว่าเดี๋ยวการขับขี่เดี๋ยวเล่ากันอีกทีนึงว่าเป็นยังไงแต่ด้านหลังอารมณ์นี้นะครับสังเกตนะตอนที่เรานั่งมาใน performance เสียงซาลาเปาอ่ะมันไม่ดัง มานั่งคันนี้เสียงกล่องซาลาเปามันดังฮะนี่ ดังไม่ดังดูจากกล่องซาลาเปาเพราะมันวางอยู่ตำแหน่งนี้เหมือนกันในคัน performance ก็เราจะมีสัมภาระของเราอย่างเงี้ยวางอยู่เวลามันนั่งเวลากระแทกอ่ะตัวกล่องมันไม่มีเสียงไงพอมาอันเนี้ยมันกลายเป็นว่าได้ยินเสียงเขาเบียดกัน เราดูจากขับกล่องซาลาเปาซะแล้วเอาเป็นว่าประมาณนี้ก่อนนะครับเพราะว่าในเอาความเป็นจริงเนี่ยในสไตล์ของช่วงล่างในรถคันนี้นะครับในตัวรุ่นเริ่มต้นตัว Dynamic และในตัวของพรีเมียมเนี่ยตัวโช้คเขาจะไม่มีการปรับเหมือนมันก็ไม่มีระบบแบบ FSD ซึ่งมีอยู่ในตัว ของตัวท็อปนั่นเองซึ่ง FSD เนี่ยมันคืออะไรมันคือเป็นเรื่องของตัวโช้คอัพครับกระบอกโช้คอัพที่จะมีเรื่องของวาล์วที่มีการปรับภายในนะครับที่สามารถจะปรับตามจังหวะการขึ้นลงการเด้งการ bumping หรือความเร็วของตัวรถเขาจะมีจากตรงนั้นแต่พอมาในตัวของพรีเมียมแล้วก็ในตัวของ Dynamic เนี่ยมันก็จะเป็นโช้คอัพปกติ เป็นแบบนั้นนะครับซึ่งอันเนี้ย ถ้าเราไปหาโช้คอัพดีๆมาเราก็จะได้ช่วงล่างอีกบุคลิกหนึ่งนะอันนี้เบื้องต้นมันก็เลยทำให้เรามีความรู้สึกว่านั่งคันนี้แล้วมีความดีดดิ้นขึ้นมาสักหน่อยแต่ว่าโดยรวมยังไม่ได้ถึงขั้นกระด้างไม่ถึงขั้นแบบสะท้านนะครับยังถือว่ารับได้แต่ถ้าเราไม่เคยได้ลอง performance เราอาจจะแบบปกติแต่เราได้ลอง performance มาก่อนมันเลยทำให้เราเห็นว่าเฮ้ยนี่คือจุดหนึ่งที่แตกต่างแต่ส่วนด้านหลังเหมือนกันเลยครับมองกลับไปหน้าตาเหมือนกันแล้วก็พื้นที่ อันนี้เดี๋ยวจะให้ดูแลเอากล้องลงมาเราจะเห็นการนั่งจริงของน้องจูเนียร์นะทั้งเหมือนกันเลยนะครับใครที่มองมาอาจจะนึกว่านี่เราอยู่ในรถคันเดิมแต่ไม่ใช่นะครับเราจะเห็นตำแหน่งของตัวเบาะที่ถูกปรับขึ้นไปเนี่ยจูเนียร์จะปรับขึ้นไปแทบจะอยู่ในตรงแถวเสา B นะครับแล้วก็ของน้องทอมมี่ก็จะอยู่ตรงเสา B เนี่ยมันจะเห็นเลยแล้วก็ต้องบอกแบบนี้นะครับยังไม่ได้พูดถึงฐานล้อคันนี้กว้างถึง 2,950 มิลลิเมตร กว้างมากๆในตัวของแบบนี้นะในตัวของโดฟินโลมาน้อยเนี่ยฐานอะระยะฐานล้ออยู่ที่ 2,700 คันนี้กว้างขึ้นมาอีกตั้ง 20 เซนนะครับพื้นที่สัมภาระด้านหลังหรือพื้นที่ ในตอนที่2เนี่ยมันถึงมีขนาดที่กว้างดูสิ เนี่ยกล้องก็วางอยู่กระเป๋ากล้องก็วางอยู่นะครับนี่หมวกทุกอย่างนะครับเนี่ยเต็มที่เราจะเห็นเลยว่าพื้นที่สัมภาระกว้างขวางมากๆนะครับก็คงเห็นแล้วนะครับนี่คือในตัวรุ่นกลางต้องบอกว่า BYD คาดหวังกับรุ่นไหน ก็รุ่นนี้แหละครับ BYD คาดหวังกับรถรุ่นนี้เหมือนกันว่าจะเรียกกระแสเดี๋ยวมาดูกันว่าราคาเป็นไงนะครับแล้วเดี๋ยวพี่เอ๋จะลองขับขี่ให้ทุกคนได้ดูกันว่าขับขี่แล้วแตกต่างกันขนาดไหนแบบไหนอีกทีนึงแต่ว่าการนั่งองศาเนี่ยมันทำได้ดีอยู่แล้วชอบนะครับอย่างเงี้ย ดูสิ โอเค เอาแล้วดูพื้นที่ จริงๆเนี่ยถ้าสมมติว่าคันนี้จะเป็นรถผู้บริหารได้ไหมก็ได้เหมือนกันโดยการถ้าสมมติว่าเรามีคนขับรถนะครับแล้วเบาะแถวเนี้ยไม่มีคนนั่งเราก็สามารถที่จะเลื่อนปรับได้นะครับออกไปแล้วก็เพก็สามารถที่จะนั่งแบบเท่ๆแบบนี้ได้เช่นกันครับ
You ready for a demon? I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to
โอเคครับ กลับมาอยู่ในตัวของ Seal รุ่นเริ่มต้นคือ Dynamic นั่นเองนะครับ แล้วก็พี่เอ๋นั่งอยู่ในเบาะแถวที่ 2 เป็นยังไงบ้างครับ อารมณ์เหมือนกันเลยไหม กล้องกระเป๋ากล้องของหมวกกันน็อกพี่เอ๋นั่งนะครับ แล้วก็ belt นะครับที่เราอ่ะใส่คาดหลอก เพราะว่าถ้าดึงออกมีเสียง ถ้าไม่คาดมีเสียงนะครับ ก็ถือว่าเป็นจุดที่ดีทำไมเราถึงยังไม่ใส่ เพราะว่าเราจะต้องมาพูดคุยกันแบบนี้ครับ ต้องบอกว่าด้านหลังนะ ไม่ว่าเราจะขึ้นมาในรุ่นเริ่มต้น รุ่นกลางและรุ่นท็อปเหมือนกันเลยครับ ไม่มีความรู้สึกแตกต่างสีที่เห็นก็เหมือนกัน เพื่อนๆเลยดูแล้วแบบเฮ้ยตกลงมันรุ่นไหนกันใช่ไหมนะครับ แต่จริงๆแล้วนี่คือรุ่น Dynamic รุ่นเริ่มต้นที่เขาบอกว่าหนังที่เราเห็นเนี่ย เป็นหนังสังเคราะห์ และอีก 2 รุ่นเป็นหนังแท้ แต่เมื่อพี่เอกเข้ามาแล้วลองสัมผัสแยกไม่ออกครับ มันดูเหมือนกันเลยนะครับ ดูดิ ที่พักแขนเขาก็ทำมาเหมือนกันมีช่องวางแก้วเหมือนกัน แต่วัสดุเขาบอกไม่เหมือนกัน อันนี้เพื่อนๆต้อง ถ้าใครมีความรู้ก็มาพิสูจน์กันหน่อยนะครับ ว่าหนังแท้และหนังสังเคราะห์ต่างกันตรงไหนบ้าง เอาล่ะ หลังจากที่เราได้นั่งออกมาจากเขาใหญ่จนมาถึงแบบ สระบุรีตอนนี้นะครับ ระยะเวลาหนึ่งเนี่ยก็ ต้องบอกแบบนี้ครับ มีความรู้สึกว่าช่วงล่างในคันนี้เนี่ย หรือเข้ามานั่งในคันนี้มันดูหวิวๆครับ มันดูเบาๆ มันดูรถมันเหมือนลอยๆวิ่ง คือมันเหมือนวิ่งดีอะนะ แล้วก็อัตราเร่งที่เราทำเนี่ยเราก็ได้มาแล้ว เดี๋ยวเราไปเล่าตอนช่วงเราขับกันอีกทีนึงนะครับ ว่าขับแล้วเป็นยังไง แต่ตอนนี้เนี่ยการนั่งหลังของเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยได้เหมือนกันนะครับ สบายเหมือนกัน และเข้ามาแทบจะแยกไม่ออกเลยว่าตกลงเรานั่งรุ่นไหนครับ เหมือนกันไปหมดตัวเบาะรูปแบบการออกแบบมองไปด้านหน้าเหมือนกันนะครับ พอเห็นด้านข้างก็เหมือนกัน การเย็บการเดินด้าย stitching อันเดียวกันแต่ให้ทุกคนลองฟังเสียงเทียบกันระหว่างที่พี่เอ๋พูดอยู่แบบนี้นะครับ กับเมื่อกี้นี้2คันแรกที่พี่เอ๋นั่งแล้วพูดกัน เพื่อนๆว่าเสียงต่างกันไหม อันนี้น่าสนใจเพราะ แวบแรกที่พี่เอ๋เข้ามาเนี่ยพี่เอ๋มีความรู้สึกว่าคันนี้ การซับเสียงดังกว่าเพื่อน แต่ คุยกับน้องทอมมี่แล้วก็อาจจะเพราะว่าเราอาจจะเหนื่อยแล้วล้าแล้ว แล้วก็นี่เป็นช่วงขาขับกลับบ้านแล้ว เราก็เลยอาจจะแบบ หูแบบหาเรื่องตลอดเลยใช่ไหมอันนี้ไม่รู้จริงๆนะครับ แต่มีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันเหมือนมีเสียง แต่ว่าเมื่อกี้นี้ตอน น้องทอมมี่กดคันเร่งเกินไปเกินจาก102ไป103 104อย่างเงี้ยก็ได้ยิน ก็ต้องบอกแบบนี้ว่าเสียงลมเขาก็เก็บได้โอเคอยู่มันเลยมีความรู้สึกว่ายังแปลกๆ แต่ตอนเนี้ยเราจะได้ยินซาวของ ambient นะครับ จากใต้พื้นดังเข้ามานะครับเนี่ย โอ้ นะฮะ เนี่ยแล้วก็เมื่อกี้นี้เราก็ไปลองทดสอบขับขี่ในสนามเขาก็ใช้แรงไปเยอะเลยใช่ไหม เหนื่อยเลยนะครับโยกซ้ายโยกขวาแล้วพอมานั่งในรถตอนนี้ก็รู้สึกสบายแล้วก็เริ่ม ง่วงเพราะแอร์เย็นนะฮะก็ใช้ได้อยู่คราวนี้มีจุดหนึ่งครับที่อยากจะบอกตัวเพดาน หลังจากที่เราบอกตอนแรกใน2คันแรกว่าเนี่ยเพดานเขาไม่ร้อนอย่างนู้นอย่างนี้เนี่ยสุดท้ายครับวงเล็บครับ ติดฟิล์ม แต่ไม่ได้บอกมาว่าฟิล์มหนาเท่าไหร่แบรนด์อะไรเราขออุบไว้ก่อนเพราะไม่ได้ค่าโฆษณานะครับก็ไปหาสอบถามกันในพี่ๆสื่อแล้วกันแต่ที่แน่นอนครับมีฟิล์มนะครับเราก็ถึงว่า ทำไมมัน เข้มๆนะอันนี้เรารู้แล้วนะครับแต่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนแบรนด์ไหนเขาว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ กลับมาในเรื่องของโหมดการขับขี่ก็ถือว่าโอเค เนี่ย เราลอง ดึงนิดนึงเพื่อที่จะ คาด belt นะครับ และนั่งให้ทุกคนได้ดูกันนะครับนี่ เปลี่ยนมุมให้ดูนะครับเปลี่ยนมุมประมาณนี้เห็นไหม แล้วก็เหมือนเดิมครับน้องทอมมี่เป็นผู้ขับขี่นะครับแล้วก็น้องจูเนียร์นั่งข้างพื้นที่นะครับเราจะเห็นเห็นไหม ว่ามันกว้างพอสมควรนะครับ เนี่ยสบายเลยนะแล้วก็วัสดุอันนี้อาจจะต้องระมัดระวังเพราะว่า เป็น หนังนะจะสังเคราะห์แท้หรืออะไรก็ต้องระมัดระวังเพราะว่าโอกาสจะขาดเป็นรอยนู่นนี่นั่นได้หมดจนมาถึงข้างล่างใต้ตรงนี้วางขายากนิดนึงแล้วก็อีกจุดหนึ่งครับที่อยากจะบอกว่าตอนนี้เป็นเวลาแบบประมาณกี่โมงละ 5 โมงกว่าเราจะเห็นครับตัวรถมี ambient เห็นไหม มี ambient light นะครับ นี่แต่ด้านหน้าเดี๋ยวค่อยโชว์ตอนขับขี่นะครับแต่มี ambient light เราจะเห็น ambient light รอบด้านนะครับนี่คือจุดหนึ่งที่น่าสนใจของรถรุ่นนี้นะ นี่ที่เท้าแขนการออกแบบ มัน work จริงๆนะครับสบายแล้วก็ position เราเห็นแล้วทั้ง3รุ่น ทั้ง3รุ่นย่อยนะ position ในการนั่งหลังจะเป็นแบบนี้เห็นไหมครับคอจะพอดีกับตัวขอบนะอย่างที่เห็นนะ นี่ ก็ถือว่าโอเคนะครับไม่ได้มีม่านนะครับแล้วก็เสียงตอนนี้ที่เรานั่งอยู่ตรงนี้เราพยายามฟังว่ามีเสียงลมแทรกเข้ามาไหมนะครับในเสา C ตรงนี้ ก็ต้องบอกว่าเงียบมากความเร็วอยู่ป้วนเปี้ยน100 110 120เนี่ย เงียบกริบไม่มีเลยนะครับรู้แหละว่าเราวิ่งผ่านอะไรเหมือนเดิมแล้วก็รู้ว่าถ้าเกิดสมมุติเราเจอรถท่อดังๆก็จะได้ยินแต่ว่าถ้าข้างนอกแบบเป็นรถปกตินี่แทบจะเงียบกริบตอนนี้เราขับมาเสียงก็อย่างที่คุยนะครับดูแบบโอ้โห มันดูดีมันดูหรูมากใครที่สนใจรถสไตล์แบบนี้นะ เนี่ยดูดิ ดูพื้นที่ด้านข้าง กว้างขวางนะครับ การนั่งถึง3คนก็นั่งได้อย่างสบายดูพี่เอ๋นั่ง อย่างนี้ป่ะ ดูดิ สบายไหมล่ะ เนี่ย ดูพื้นที่อีกนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆสำหรับใครที่อยากได้รถนะ คือดูคลิปนี้แล้วไปรอกันอย่างเดียวราคาไหวจัดไป ราคาไม่ไหวก็ คิดเอาก่อนเก็บตังค์เอาไว้นะครับอ่ะนี่คือบรรยากาศของการนั่งหลังนะครับ ให้ทุกคนได้เห็นและครบทั้ง 3 รุ่นนะครับ ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นในคันนี้นะครับ ในตัวของ Dynamic รุ่นพรีเมียมนะครับ เราก็ให้ทุกคนได้เห็นแล้วว่าเป็นยังไง และไปจนถึงในรุ่น Performance นะครับ ดูแล้วคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาด้วยนะ
Ready for a demon, I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding from the words I spit. So sharp, so freezing, so cold, behold, frostbite they feeling. I could tear you apart or I could go heal 'em. Don't believe in fate, don't believe in ceilings. I just need a taste and my mind starts peeling. I don't pace myself, I grind on kneeling. Got lust for change, I just love the feeling.
ไลค์กดแชร์กดติดตามให้พ่อด้วยค่ะ